แก๊งยุโรปนะครับ
แต่แต่แต่ผมผมเห็นเห็นเห็นแบบเออจุดด่างพร้อย
นี่หล่อมาก โอ้โห โอ้โห Street Fighter วี โฟร์ นี่ขาวทั้งคัน ทั้งคนทั้งรถเดี๋ยวผมจะเลือกรถมาหนึ่งคันมารีวิว
ผม
จริงๆผมก็อยากบอกนะว่าอยากให้เพื่อนๆทุกคนอ่ะสนิทกับผมเหมือนที่จรัญสนิทวงศ์ เฉียบ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้เรามีงานงานหนึ่งตอนเช้ามืดนะครับกับงานที่เรียกว่า Milky Way Morning Market นะครับอยู่ที่เอ่ออะไรวะเขาเรียกอะไรนะที่เนี่ยมันที่ไหนนะ
เอ่ออยู่อยู่รถ
อาดา
อาดามัสคาเฟ่หลังอยู่หลังโลตัสบางพลัด
อาดามัสคาเฟ่นะครับ เอาเอาจริงๆป่ะแว็บแรกที่เลี้ยวเข้ามาชิบหายแล้วผิดปะวะ
มันลับมากอะพี่ใช่ไหม
เออมันมันอยู่ข้างหลังโลตัส
มันลับใช่มันลับมากแล้ว
ใช่แล้วแล้วแล้วที่พีคกว่าคือว่ามันมีรถทัวร์จอดอยู่
ใช่ใช่แล้วเราก็แบบ ใช่เหรอวะไม่มีงานเหรอวะอะไรเงี้ย
เออคือแบบ จริงๆผมก็อยากบอกนะว่าอยากให้เพื่อนๆทุกคนอ่ะสนิทกับผมเหมือนที่จรัญสนิทวงศ์ เฉียบ
โอเค
และนี่ก็คือข้าวเช้าของเราวันนี้นะครับนี่อันนี้คือข้าวเช้าเอาว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชม vlog หนึ่งวัน
ของพวกเรา
ของพวกเรา ว่าทำอะไรกันบ้างนะครับเริ่มจากงานแรกเลย Milky Way Morning Market เดี๋ยวเสร็จจากงานนี้ช่วงบ่ายช่วงเย็นมีไปกันต่อ
เป็นของผมเองแล้วกัน
First เออ
เป็นของผมเองแล้วกัน
ของทีมงานเรานั่นเองนะครับ
ใช่ครับ
ยังไงก็ดูให้จบคลิปพร้อมแล้วไปกันเลยไป โอเคมาดูบรรยากาศกัน
ไม่ร้อน
ไม่ร้อนจริงไม่ร้อนไม่ร้อน
ไปเดี๋ยวไปดูอ่ะว่าในงานจริงๆอ่ะอยากจะบอกว่าในงานเนี่ยเขาไม่ได้มีแค่มอไซค์
เออมีอะไรบ้าง
เขา มี รถยนต์มันมีตั้งแต่รถแบบคันเนี่ยนิดนิดเดียว
เดี๋ยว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 
อุ้ยเดี๋ยวมีมีมี
เยอะมาก
มาอีกแล้วอันนี้แก๊งแก๊งอิตาลีแก๊งอิตาลี
อิตาลีส่วนรถผมนะครับ
เออเออเอออยากอยากอยาก
เดี๋ยวพาไปดูชัดเจนเลย
ก็เป็นแก๊งยุโรป
แก๊งยุโรปนะครับ
แต่แต่แต่ผมผมเห็นเห็นเห็นแบบเออจุดด่างพร้อย
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เออ
นิดหนึ่ง
เออ
เอออันนี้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 ยังโอเคอันนี้เขาจะ
มันไอ้คุมโทนไง
อันนี้คุมโทนคุมโทนยังแฝงเอออันนี้นิด
อันนู้นหน่อยอ่ะ อันนั้นอะไรอ่ะ
นิดนึง
ไหน
เออขอแอบแฝงหน่อย
อ๋อแอบแฝงหน่อย
ใช่ขอแฝงหน่อยอ่า นี่ก็เป็นดูคาติแต่ไม่หมดเลย
ใช่ครับผม
มีดูคาติเฮ้ยโห
โคตรแลนี่
หนึ่งศูนย์เก้าแปด อาร์
เอาเอาเอาขอความรู้หน่อยมันหายากขนาดไหน
ก็ก็หายากนะ มันไม่ค่อยเห็นนะก็เลยก็เลยก็เลย
อ่า มันเป็นรถเก็บเนาะ
ก็เลยก็เลยก็เลยบอกว่ามันมันหายากอันนี้สิบเอ็ดเก้าแปด หนึ่งหนึ่งเก้าแปด เอส
โคตรหล่อ
หล่อมาก นี่หล่อมากโอ้โห
โอ้โห Street Fighter วี โฟร์ ยังรอ แม่เจ้า หล่อมาก
นี่ดีกว่าขาวๆนี่นี่สไตล์นี่
อุ้ยอุ้ยอันนี้ขาวทั้งคันทั้งคนทั้งรถ สิบเอ็ดเก้าแปดเอ้ยไม่ใช่สิบเอ็ดเก้าเก้าพานิกาเล่
เดี๋ยวใจเย็น หลงแล้ว
<laughs> หลงหลงโอ้ย
แต่หล่อมากสีขาว
สว่างมากหล่อมากใช่
ปกติเราเห็นแต่สีแดงเนาะ
ใช่โอ้ยนี่ดูดิ
ขาว
โอ้ขาวทั้งคนทั้งรถทั้งหมวกโอ้โห
เท่แล้วดูตัดกับโชคโอลิน
ใช่หล่อมากอันนี้เฟี้ยวกว่า อันนี้พี่นนท์พี่นนท์ โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าสไตล์
โบโซ
โบโซสุกุนะครับ เออหล่อมากมาดูคันนี้กันต่อ
ครับผม
แน่เวสป้า แหมพิเศษมากนะคันนี้
มันมีอะไรพิเศษ
เพราะผมอยากได้
เอ้ยไม่ใช่แล้ว
เอาไม่ใช่เหรอ
เออ
คันนี้เป็นเวสป้าจัสตินบีเบอร์นะครับขาวทั้งคัน นี่ ขาว อันนี้อันนี้ก็ขาวนะแต่เอ่อ ก็ก็ใช้งานตามการใช้งานนะครับ
ใช้งานใช้งานเราใช้งาน
ใช่เบาะเบาะก็ขาวนี่เบาะขาวด้วย และไฟท้ายนี่นี่อยากให้ดูไฟเลี้ยวขาว
อันนี้คือมาจากโรงงานใช่ไหมพี่
ประมาณนั้น
โอ้
แล้วก็ลายขาวลายเป็นลายไฟสีขาว
ขาว
ข้างเครื่องขาว
ล้อก็ขาว
ล้อขาวมีฝุ่นนิดหน่อย
แล้วทำไมยางไม่ขาว
แล้วเจ้ายางขาวมาทำอะไรวะถามจริง
เอ้าก็มันแนวเลโทไงพี่
ฮะ
เออ retro retro ไงแบบแนวเออเดนเลโทหน่อย
เลโท อ๋ออ๋อหมายถึงยางขอบขาวไม่ใช่ขาวทั้งยางใช่ไหม
ยางขาวๆใช่ใช่ใช่
พี่นึกว่าขาวทั้งยาง
อ๋อ ถ้าขาววนเสียว
<laughs> มาดูรถยนต์กันนี่อันนี้คือ
อ่า อะไรไม่รู้
ไมตี้
ไมตี้
ไมตี้เอ็กซ์ โอ้โหเตี้ยขนาดนี้ ป้าดเตี้ยเกิน
แบบยุคแบบทรงแบบแปดไอ้เก้าศูนย์นะเออแบบยุคยุคยุคแบบว่า
เออ เตี้ยจะจัด
อ่า
ใช่ใช่
วาย ทู เค ป่ะ วาย ทู เค เรียก วาย ทู เค ได้ไหม
ฮะได้เหรอ
เออ Y
<laughs> แม่ ผมนี่หลงไหลในรถ wide body มากนะครับหล่อจริงๆนี่ผมชอบมากสีก็สวยประเด็นคืออะไรปะ หางหลังเนี่ยผมชอบหางหลังมากเลย ผมหาอยู่อ่ะ ผมหาอยู่อ่ะจะมาใส่แปดอ่ะแต่คือโหหางหลังเขาสวยมาก เนาะสวยปะ ไอ้ซื้อนี่คืออะไร ร้อน
ร้อน <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่สวย
สวยสวยดูโป่งโอ้โห fitment เขา fitment เขาไม่ดีจัดๆเลย
เป๊ะมาก
เป๊ะเป๊ะมากเป๊ะมาก มาดูที่บูธแรกบูธแรกนี่คือ
ครับผม
อ่านว่าอะไร
อ่านว่า
เอนี่ค่ะพี่ E N I
เอนี่
ใช่ค่ะ
เอนี่น้ำมันเครื่องคุณภาพสูงจากอิตาลี
เนี่ยกลางแดดเลยพี่
นี่นะ ไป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  ติดแล้วทนความร้อนสูง
ใช่ค่ะ
งั้นเราก็ติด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 ตัวเราก่อน
ติดตัวเรา ตอนนี้ร้อนมากเลย
ติดตัวเราก่อน
รู้สึกแบบ
มันจะได้ไม่ร้อนไง
อ่ะ
อ่า
มันก็ติดไปเงี้ย
ติดแต่เออโอเคไม่ร้อนแล้วไม่ร้อนแล้วทางนี้
ทางไหนอะ
ทางนี้อยู่นี่อยู่นี่บูธนี้
อ๋อทางนู้นอ๋อมีมีก็อีกบูธหนึ่ง นี่เลยไม่รู้
บูธอะไร อันนี้นี่นี่นี่โมโตเมท เขาต้อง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 พากเสียงหน่อยโมโตเมทเชื่อมต่อทุกเรื่องมอเตอร์ไซค์ในแอปเดียวโมโตเมทได้ปะได้ปะ
เอ้ย เอ้ยกิดโทนกิดโทนนี่กิดโทนเออ
กริดชน
ขออีกที
โมโตเมดเชื่อมต่อทุกเรื่องมอไซค์ในแอปเดียว อ่าใช่ป่ะใช่เออเออต้องงี้ด้วยมีด้วย
เออต้องต้องอ่าเนี่ยเหรอ อ่า ไปดู
อันเดี๋ยว เอาเอางั้นเลยเหรอครับ <laughs> มีวงล้อหมุนได้
อ๋อวัน
มันบิว
เฮ้ย ไอตัวนี่ไว้แบบว่าหมุนแล้วไอเนี่ยมันจะชะลอ
อ๋อ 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 มาเดินงานแล้วอันนี้อยู่ในโซนของเปิดท้ายขายของ
อ่าฮะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะมาซื้อรถ
เฮ้ยจริงเหรอพี่
จริงๆอันนี้
ไหน
อ่า พี่ครับพี่ครับขอซื้อรถหน่อยครับ ซื้อรถหน่อยอันอันนี้นี่นี่รถรถที่จะซื้อไง
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รถนี่รถเหรอพี่
ใช่มันก็ใกล้ไป
นี่รถเหรอพี่
ใช่นี่รถ
ออกรถเนี่ยโอ๊ตั
ค นเท่าไหร่ครับ นี่เพียงแค่คุณมีเงินยี่สิบบาทคุณขับ เอ อี แปดหกได้แล้ว
เฮ้ย
จริง
มีหลายอย่างนะทุกคนมีทั้งถุงมงถุงมือ มีทุกมงมือนี่มีหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกก็มีขายนะทุกคน อ่า เป็นพวกพวงกุญแจนะครับแล้วก็เรียบร้อยครับ
ซื้อรถเป็นที่เรียบร้อย mission complete
ไป
ไปไปดูกันต่อในงานนี้ก็จะมี เยอะแยะเลยนอกจากรถ
เลิกจากรถ
แร่ เรียกว่าแร่ปะหิน
หิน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 
เรียกเรียกที่มันดีกว่านี้นะไม่เรียกเขาว่าหิน แล้วก็มีมีเสื้อผ้าเสื้อผ้า เสื้อผ้าอันนี้หมวกกันน็อก
อ่ะฮะ
หมวกกันน็อกส่วนอันนี้โอ้โหเท่เกินนี่ แม่ เท่จริงๆ
เรียกว่าอะไรอ่ะพี่เขาเรียกว่าอะไรดีวะ
ตู้ซิ่ง
ตู้ซิ่งตู้ซิ่งอ่า
อันนี้ก็เหมือนกันก็จะมีเป็น อ่าพวก กางเกงกระเป๋าใช่ไหมกางเกงเนาะกางเกงเสื้อวะ
ใช่
ชุดสิชุดหมีชุดหมี
ชุด หมีอ่า
ชุดหมีเป็นชุดหมีเป็นชุดหมีสองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็มีนี่ด้วยกระเป๋าโอ้ยกระเป๋าเท่ว่ะ กระเป๋าหนังเท่มาก แล้วก็มีของของ gadget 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 เยอะแยะไปหมดเลยและนี่ก็คือ
แล้วก็มี พวกแกดเจิต อ่า
vlog หนึ่งวันของพวกเราว่าทำอะไรบ้าง
แล้วก็มันจะเป็น อี พี สุดท้าย
ทำ vlog อี พี เดียว
แล้วก็ไปทำแล้ว
อีพีแรกและ อี พี เดียว
เดี๋ยวไปต่อที่งาน
ช่วงเย็น
ช่วงเย็นอีกเป็น
ว่าบรรยากาศเป็นยังไง
ใช่ครับผม
โอเคอาจจะไม่ยาวมากช่วงเย็น
ใช่อาจจะแบบ
โอเค
ไปดูไปดูว่าเป็นยังไงอะไรยังไงอ่ะ
อ่าโอเคไงเจอกัน
ครับผม
รอดูให้จบคลิปนะโอเคไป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 
ครับ ไปป่ะเออ
เราอยู่ในช่วงเย็น
ครับผม
อ่า
ก็เป็นงาน meeting ของผมเองครับก็เล็กๆครับไม่ได้ไม่ได้ใหญ่อะไรก็มา
เป็นงาน meeting ของน้องกาย
ใช่มาจัดแบบมาคุยจอยๆกันแลกเปลี่ยนความรู้อะไรเงี้ย
อ่า ใช่ ใช่
เรื่องรถอะไรเงี้ยความชอบใช่
เรื่องรถ นั่งตากลมก็ตอนนี้เราอยู่กันในลานจอดรถของดีแคทลอนข้ามกรุงเทพมันจะเป็นห้าง
ใช่เขาจะเรียกกันดีแคทลอนรังสิต
ห้างหนึ่ง เออดีแคทลอนรังสิตอยู่ข้ามกรุงเทพ
อ่า ใช่ครับผม
ก็อยู่ข้างหลังลานจอดก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก่อนดูรถสิดูรถดูรถเลย
ก็เริ่มมากันแล้ว
เยอะมากเห็นไหมเริ่มมากันแล้ว
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นๆมาอีกมีอีกเซตมีอีกเซตหนึ่ง
เย็นๆมาอีกอ่าและนี่นี่นี่คนนี้คือหนึ่งในทีมงานของเราเดินเข้าไปหาเขาหน่อยแนะนำตัวหน่อยไปไปกันเถอะไปอ้าว
ชื่อยูโรครับ
ชื่อยูโร
เป็นตากล้องของ It Fire Red
อิดไฟเลสเหลือคนหนึ่งที่เรียกว่ามาช่วยทำช่องด้วย
ใช่
แต่มันมาทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะ
อ่าใช่มัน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 เริ่มมันเริ่มแล้วมันเริ่มแล้ว
วันนั้นเริ่มแล้วคลิปหนึ่งแต่ที่เหลือคือไม่มีเวลา
ไม่ ไม่แต่ผมเข้าใจเข้าใจเพราะว่าด้วยความที่คือเป็นคนบ้านไกลอ่า
บ้านไกล
เป็นบ้านโอ้อยู่ตั้งอยุธยาพี่
อยู่อยุธยาแต่ตรงนี้มันใกล้ไง
ใช่ ไม่แต่หมายถึงว่าถ้าถ้าเราจะไปถ่ายกันในแบบ
อ๋อ
เออไกลๆบ้านอ่าเราจะ
อ่างั้นก็ไปถ่ายอยุธยา
เออ
จะได้ไม่ไกล
เอ้ยดียิ้มเยอะ
ดีไหมดีอ่ะดีอ่ะอันนี้ฝากด้วยน้องยูโร
ครับ
หนึ่งในทีมงานของเราอันนี้น้องกายก็หนึ่งทีมงานของเรา
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานกันว่ามีอะไรบ้างพร้อมแล้วไปเลยไป สองหนึ่งขาทุย
ได้เหรอได้เหรอเอายัง
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
เอาเลย action
เออ มา
โอเค
ไหนๆก็มา meeting รถแล้วนะครับ
ครับของผมแล้วกัน
นี่ก็ย้ำจังนี่ก็ย้ำจัง
ของผมผม เราเราก็ต้อง
กลัวเขาไม่รู้ว่าจัด
อ้าวไม่รู้กันกูไม่รู้เดี๋ยวรอบหน้าก็เชิญชวนนะครับเดี๋ยวมีอีกเรื่อยๆครับ
ฮะ มีอีกมีอีกเอาไปนว่าไหนก็มา meeting รถแล้วเดี๋ยวผมจะเลือกรถมาหนึ่งคัน
ครับผม
มารีวิว
ครับ
ที่เรียกว่าเต็มที่สุด
อ่า
ยกเว้นรถตัวเอง
เดี๋ยวตัวเองตัวเอง
พอเถอะพอเถอะไอ้นี่
รถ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 พี่เข้าใจรถผมแม่ง
เออ ก็ได้นะซาก
ได้
โอเค
ครับ
รถที่ผมเลือกมาคือ
ซี บี ครับหกห้าศูนย์ เอฟ ครับผม
อีวาเกเลียน
อ่า
คันนี้เลย เรียกได้ว่าหล่อรวยแล้วก็ชอบมากนะครับ อ่ะก็มันสกรีนอย่างนั้นจริงๆอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอเจ้าของรถกันให้เจ้าของรถพา รีวิวเนาะ
ครับผม
ว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ
อ่า
ที่แน่ๆผมชอบท่อเขามาก
เท่
เพราะว่าอะไร
มันชอบเอ้ยได้เหรอ
ก็เดี๋ยวเซ็นเซอร์ไงตัดต่อเซ็นเซอร์หน่อยนะโอเคไปไปดูกันไป
อ๋อ ไป
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ครับ ชื่อต่อครับผม
ชื่อต่อต่อซิลิฟู
เฮ้ยไม่ใช่ครับต่อเฉยๆเนี่ยพี่
อ๋อไม่ใช่ ต่อเฉยๆโอเคอันนี้คือคอนเซปต์อะไรครับ
เอ่ออีวาเกเลียนครับผม
อีวาเกเลียน
ใช่
อีวาเกเลียนมันคืออะไรอ่ะการ์ตูนปะ
เป็นอนิเมะครับ
อนิเมะอ่ามันจะเป็นสีม่วงเขียวประมาณนั้น
ใช่ ประมาณนั้นครับผม
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้น้องพาชมรถหน่อยไป
กันสะบัดเป็นของไฮโปโปตัวท็อปครับ
เป็นวาล์วออโต้ อาร์ เอส ซี ตัวท็อป
ใช่ครับผม
อ่ามีไล่น็อตไทเทเนียมด้วยข้างบนเห็นปะ เป็นสีอะไรนะสีเขียวปะ
สีเขียวครับผม
สีเขียวนะครับไปต่อเลย
แล้วก็มีมือคลัตช์ ที ดับเบิลยู เอ็ม ครับ
มือคลัตช์ ที ดับเบิลยู เอ็ม อันนี้ก็นิ่มไหม
ใช่ครับ นิ่มครับพี่
นิ่มมาก ที ดับเบิลยู เอ็ม แล้วก็มาพร้อมกับ
ปลอกแฮนด์โดมิโนครับ
ปลอกแฮนด์ ปลอกแฮนด์โดมิโน
ใช่ครับ แล้วก็ตุ้มไปแอนเป็นของคามุอิครับ
คามุยคามุอีนี่ตุ้มมาแฮนด์โอ้ยสีเขียวด้วยอันนี้ตรงรุ่นไม่ทำสีเลย
ครับผม
โอ้โหไปต่อมาดูด้านหน้า
ชุดหน้าเป็นชุดคาร์บอนทั้งหมดเลยครับ
ชุดคาร์บอนทั้งหมดอันนี้ก็จะเป็นชื่อเฟซน้องนะครับไปตามได้ นี่ชื่อเฟซน้อง เป็นคาร์บอนทั้งหมด
ใช่ครับผม
อืมสติ๊กเกอร์นี่ของที่ไหนอะครับ
เอ่อร้านแถวแถวนครปฐมครับผม
ด้านข้างนี่เป็นคาร์บอนเหมือนกัน
ใช่ครับผมเรียกว่าเป็นคาร์บอนทั้งลำเลยดีกว่าพี่
ทั้งลำนี่บังโคลนหน้าก็เป็นคาร์บอนนะ
ครับผม แล้วก็สายถัก ของ เอช วาย บี ครับ
สายถัก เอช วาย บี นะครับแล้วก็มีล้อที่ทำสีเนาะ
ใช่ครับผมเป็น powder coat ครับ
powder coat สีม่วง
ใช่ครับ
มีลายน็อตน็อตด้วยมีลายน็อตว่ะ อ่า ไปดู สิ่งที่น่าสนใจคันนี้เมื่อกี้แอบเห็นนิดนึง นี่ครับทำไม สีไม่เหมือนกันล่ะ
อืมก็ของวัยรุ่นสายหมกแน่นี่สายหมกใช่ครับ
หมกใช่ไหม นั่นไงว่าและสีไม่เหมือนกัน มาถึงเกียร์โยง
เกียร์ยงเป็นของสั่งทำครับ
สั่งทำแล้วก็ไปไดสีเนาะเป็นสีสีม่วงอ่า
ใช่ครับผม
อันนี้อันนี้ก็เป็นพักเท้าของแต่งกันเนาะ
ใช่ครับเป็นของ เอส พันครับ
ของฮะ
เอามาทำสี powder coat
ของ เอส พันมาทำ powder coat
ใช่ครับตำแหน่งวางเท้าจะสูงกว่าของเดิมเยอะครับ
สวยงาม อ่าอันนี้ก็เป็นคาร์บอน
ใช่ครับผม
คาร์บอนแล้วก็มีติ๊กเกอร์ที่เป็น ธีมของอีวาเกเลียน
ใช่ครับ
มาดูถังหน่อย อันนี้ตั้งใจไปเนี่ยให้มันเป็นลายนี้
อ่าไม่ได้ตั้งใจพี่สนิมมันขึ้นเอง
เอาเอา เอาสนิมขึ้นเองโอเคโอเคเข้าใจมีการลอยถังคาร์บอน
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ มาถึงบังโคลนหลัง ใช่ไหมบังโคลนหลังก็เป็นคาร์บอนอีก
ใช่ครับผม
อืมหล่อๆอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะชิ้นนี้
เอ่อจับท้ายครับ
เออจับท้ายก็เป็นคาร์บอนเป็นงานสวยว่ะ
ใช่ครับ
สวยมาก ไฮไลท์ ท่อ ทำไม
<laughs>
ทำไมมันต้องเป็นชื่อนี้ ตอบคำถามผู้ชมหน่อย
อืม <laughs> ก็เอ่อของชอบผู้ชายแล้วกันครับครับผมใช่ครับ
โอเครู้เรื่องจบคำสองคำสามคำรู้เรื่องโอเคประมาณนี้เนาะสำหรับคันนี้
ครับผม
ขอบคุณมากครับไปตามเฟซได้เฟซชื่อนี้นะครับเฟซน้องชื่อนี้เลย
ขอบคุณครับ ใช่ครับ
นี่นะครับ โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
และนี่ก็คือ vlog หนึ่งวันของทีมงานเราว่าทำอะไรกันบ้าง
ครับผม
นะครับตอนเช้าไปงาน
งาน Milky Way ใช่
Milky Way ตอนบ่ายมางาน meeting น้องกาย
ครับผม
และที่สำคัญใครอยากให้มี meeting บอกได้เดี๋ยวเราจัดให้นะครับ
ได้ ก็เดี๋ยวอยากจะจัดเรื่อยๆ ผมอยากให้คนเขาแบบว่ามาพูดคุยกัน เพราะว่าผมชอบแบบ เอ้ยเยอะเจ๊ สนุกอะเดี๋ยวว่าจะจริงจังว่าจะแต่ละอาจจะไม่แต่ผมก็อยากให้เออมาจอยกันมาคุยกัน คือด้วยความที่เราก็ผมเป็นคนชอบสองล้อทุกแบบ ผมไม่ใช่ว่าจะชอบแค่สปอร์ตหรืออะไรเงี้ยผมชอบ ทุกอย่างที่มีล้อผมชอบหมดก็อยากให้มาจอยกันรถยนต์จริงๆอ่ะอยากให้มาจอยได้เหมือนกัน
และกายก็ชอบ
เฮ้ย ของอร่อย เฮ้ยเฮ้ยจอยเฮ้ย
เฮ้ย จบคลิปเท่านี้ครับไปแล้วครับเผื่อใครอยากมี meeting BikerBuffet ก็ติดตามกันในเพจพร้อมแล้วไปดีกว่าบ๊ายบายสวัสดีครับ